สังเกตกันไหมว่าตลาดการกู้ยืมเงินคึกคักมากขึ้นเยอะเลย ดูได้จากอะไรก็ดูได้จากความที่รู้สึกตื่นตัว จากแหล่งบริการทางด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นแบงก์หรือว่า non-bank เขาก็ควักไม้เด็ดเนี่ยออกมาควักมือเรียกลูกค้าของเขาอยู่กันแบบเกลื่อนเลย เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าพวกเราเป็นผู้เลือกแล้วกัน คือเรามีโอกาสในการเลือกได้มากขึ้น แต่ไม่ว่าเราจะเลือกหรือว่าไม่เลือกเนี่ย สินเชื่อมันก็กู้ง่ายจริง แต่การอนุมัติมันก็ยังยากอยู่ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ ถ้าอยากจะลองเลือกดูสักตั้ง เอาไหมลองเสี่ยงดู คือไม่ได้ส่งเสริมให้ใครไปขอกู้เงินเพิ่มหนี้ทั้งนั้นนะ มันเป็นการแจ้งข่าวสารดีๆแล้วกัน เผื่อว่าเข้าทางคนที่กำลังมองหาแหล่งกู้เงิน คือต้องการใช้เงินสักหมื่นสองหมื่นหรือว่าต้องการเงินก้อนโตๆแบบที่มันไม่ต้องค้ำประกัน หรือจะขอแบบว่าได้รับเงินเร็วๆ คือมันยิ่งดีเลย รอสักวันสองวัน หรือว่ารอสักภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย คิดว่ารอไหวไหม เอาเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วกัน เชื่อว่าหลายคนชอบสินเชื่อประเภทนี้มาก เพราะว่าได้รับเป็นเงินสด รับเป็นเงินก้อนโอนเข้าบัญชี เงินก้อนเนี่ยมันทำอะไรได้ตั้งมากมายใช่ไหม แต่คุณก็อย่าลืมนะว่าการขอกู้เงินมาเนี่ยควรจะกู้มาแต่พอจำเป็น จะได้ไม่เดือดร้อนมากมาย เงินที่จะกู้มาสมมติว่า หากกู้สักแสนหนึ่งคุณก็ผ่อนเพียง แปดสิบ บาท พูดไปก็จะหาว่าเวอร์นะ ที่นี่เขาจัดให้ได้ถึงรายละ สอง ล้านก็มี แต่ว่าการอนุมัติเงินเนี่ยก็เป็นไปตามเกณฑ์ที่ไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้นะ ถ้าคุณอยากได้สักสองล้าน คุณคิดดูแล้วกันว่าคุณจะต้องมีเงินเดือนเดือนนึงเนี่ย ประมาณเท่าไหร่กัน แค่คุณคิดเนี่ยก็แทบจะลมจับแล้ว อ่ะ เดี๋ยวใบ้ให้นิดหนึ่งว่าเขาเป็นแบงค์ ขึ้นชื่อว่าแบงค์เนี่ยถึงกับเบ้ปากกันเลยนะ สมัครง่ายแหละ สมัครง่ายทุกๆที่ แต่ว่าการอนุมัติเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาพูด ไม่ใช้หลักทรัพย์ ไม่ใช้บุคคลค้ำประกัน แล้วก็จะดูรายได้เป็นหลัก ฉะนั้นวงเงินจะขึ้นอยู่กับรายได้ของคุณ ถามว่าดูบูโรไหม เป็นแบงค์นะ หรือว่าจะเป็น non-bank ก็ดูหมดทุกที่ แต่ว่าเขาจะดูประกอบกับข้อมูลอื่นๆ ฉะนั้นคนที่ติดบูโรกู้ได้ แต่ว่าคุณติดบูโรแบบไหนกันล่ะ แบบสีเหลืองๆเขียวๆ อันนี้จะพอมีลุ้น ถ้าสีแดงจบเลย ขอคนมีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปี ผ่านการทดลองงาน สี่ เดือนขึ้นไป ทำไมต้องผ่านทดลองงาน ก็เพราะว่าแบงค์เนี่ยเขาจะได้มีความรู้สึกมั่นใจในความมั่นคงในอาชีพของคุณ แล้วก็พีคอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าขอคนที่มีรายได้ต่อเดือน สองหมื่น บาทขึ้นไป เน้นเป็นพนักงานประจำจะดีกว่า ส่วนอาชีพอิสระหรือว่าเจ้าของกิจการจริงๆแล้วก็กู้ได้ด้วยนะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้น ถ้าคุณกู้ หนึ่งแสน บาท ผ่อน แปดสิบ บาท ซึ่งจะเป็นการคิดต่อวันนะ ฉะนั้นเดือนหนึ่งก็ตก สองร้อยสี่สิบ บาท ใครสนใจคุณไปสมัครสินเชื่อตัวนี้นะ เค เค พี Personal Loan ของธนาคารเกียรตินาคินภัทร คุณเตรียมเอกสารให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นสลิปเงินเดือนตัวจริง หนังสือรับรองรายได้ตัวจริง ซึ่งมีอายุไม่เกิน สอง เดือน statement หก เดือน แล้วก็หน้าแรกสมุดบัญชีธนาคาร ดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะคิดเป็นแบบขั้นบันไดนะ ถ้าคุณกู้ได้น้อย อย่างเช่นสัก สองสามหมื่นเนี่ย เขาก็จะคิดดอกเบี้ยให้คุณแพงสักหน่อย แต่ถ้าคุณกู้ได้มากๆ ดอกก็จะถูก กู้ตั้งแต่ สองแสน บาทขึ้นไปนะ ดอกเบี้ยต่ำสุดก็จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สมัครออนไลน์ได้นะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของธนาคารก็ค่อนข้างจะสะดวกดีนะ แต่ว่าคุณอาจจะต้องรอเจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อกลับมาภายใน สาม วันทำการ คือจากนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ดำเนินการต่างๆตามที่เจ้าหน้าที่เขาชี้แจงได้เลย ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ